มะนาวติดดอกไม่ออกผลต้องทำยังไงดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ หลายๆท่านที่ปลูกมะนาวปรากฏว่าเมื่อมันออกดอกมา มันดอกร่วงมันไม่ติดผล มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็เนื่องมาจากเมื่อมันจะออกผลนะครับ ก่อนที่มันจะออกผลเนี่ย มันจะต้องสะสมสารอาหารธาตุอาหารให้เพียงพอ สารอาหารธาตุอาหารที่มันจะสะสมเนี่ย มันจะต้องไปเลี้ยงที่ดอกเพื่อที่จะให้มันออกเป็นลูกขึ้นมานะครับ สารอาหารที่ว่านี้คืออะไร และเราจะมีวิธีการให้สารอาหารนี้กับมะนาวอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ สาเหตุที่ทำให้มะนาวดอกร่วง ไม่ใช่เฉพาะมะนาวนะครับ พริกเอยมะเขือเอยมะละกอเอยต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่มันดอกร่วง มันไม่ติดผล ก็เนื่องมาจากมันสะสมธาตุอาหารไม่เพียงพอ เมื่อมันเป็นดอกแล้ว มันจะต้องมีธาตุอาหารเพียงพอที่จะทำให้มันเป็นลูกครับ ถ้าสะสมธาตุอาหารไม่เพียงพอ มันก็จะสละดอกของมันทิ้ง วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอเนี่ยนะครับ นี่คือกะปินะครับที่อยู่ในครัวของเรากะปิเนี่ยทำมาจากกุ้งเคยนะครับ ในกุ้งเคยก็จะมีโปรตีน แร่ธาตุแล้วก็ยังมีสารไคโตซานด้วยนะครับ และเขายังมีคุณสมบัติในการย้ายอาหารจากรากจากใบไปที่ดอกได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ผมใช้หนึ่งช้อนนะครับนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แบบนี้นะครับ ก็ละลายน้ำก่อน อันนี้ผมละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ อันนี้ผมละลายน้ำมาเรียบร้อยแล้ว อย่างที่สองที่ผมจะใช้นั่นก็คือเนี่ยครับ เป็นดีเกลือ ดีเกลือหรือเกลือฝรั่งที่เขาเรียกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตแบบนี้นะครับ ดีเกลือหรือเกลือฝรั่งมีทั้งแมกนีเซียมด้วย แล้วก็ซัลเฟตด้วย พืชต้องการแมกนีเซียมเพื่อเอาไปสังเคราะห์เป็นคลอโรฟิลล์ถ้าไม่มีแมกนีเซียมนะครับ ใบก็จะไม่เขียวสร้างอาหารไม่ได้ เพราะไม่มีคลอโรฟิลล์เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้เนี่ยครับหนึ่งช้อนนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ต่อน้ำหนึ่งบัว น้ำหนึ่งบัวก็ประมาณแปดลิตรนะครับ แปดถึงสิบลิตรประมาณนี้นะครับ คนให้เข้ากันก่อน อ่า เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็ผสมลงไปเลย คราวนี้ผมก็จะนำไปราดรดลงที่พื้นเลยครับ เดือนละสองครั้ง สอง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง เราจะทำติดต่อกันแบบนี้ทุกเดือน สองถึงสาม เดือนครับ กะปิเราสามารถที่จะหาในครัวของเราได้ แต่แมกนีเซียมซัลเฟตหรือดีเกลือฝรั่งเราจะต้องซื้อนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ที่คลิปด้านล่างนี้ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ